วันนี้มาสักลายตามโจทย์ลูกค้านะครับ งานนี้ลูกค้า request มาชอบงานนี้นั่นเอง แต่ว่าหนองวัวซอก็รับเหมือนเดิมนะครับ feel งานวันนี้เป็นรูปแบบงานสไตล์ dot นะครับ เป็นงานสมัยใหม่ cool ๆเท่ๆนะครับ ลูกค้าบอกว่าชอบลายนี้ชอบ look ลายแนวนี้นะครับ ไม่ได้มีความหมายแต่ว่ามองแล้ว in love นั่นเองนะครับส่วนอุปกรณ์ที่ใช้วันนี้สีที่เลือกใช้นะครับเป็นสี dynamic ไล่ shading ผสมกับน้ำยา mix สีนะครับ งานเป็นการไล่เงารูปแบบ dot นั่นเองนะครับ ไล่เป็นจุดไข่ปลานะครับเลเวลเข้มไปจางเป็นจุดไล่เลเวลนะครับผมเป็นงานอีกรูปแบบหนึ่งที่มีความนิยมมากๆในยุคปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับวางแบบของผมนะครับวางแบบโดยใช้การ draft ทุกอย่างออกมา แล้วก็วางแปะสักตามแบบเลยนั่นเองนะครับก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบเงานิดหน่อยนะให้มันชัดขึ้นนะครับ เพราะว่าเดิมทีเนี่ยแบบก็ทำออกมาค่อนข้างที่จะจางนิดหนึ่งผมเพิ่มความเข้มความชัดขึ้นนั่นเอง เข็มที่ใช้วันนี้เป็นเข็มเบอร์ เจ็ด อาร์ แอล นะครับ ก็มีเพิ่มนิดหน่อยเป็นเบอร์ สิบเจ็ด ซี เอ็ม นะครับ ตรงหมวกนะ เพราะว่าตรงนี้เป็นจุดที่ดำเยอะก็เลยใช้เป็นเข็มแพรโค้งเนี่ยช่วยให้ถมดำได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ งานนี้ลูกค้าสักสดนะครับ ใช้เวลาไปเยอะพอสมควรนะ ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงได้นะครับ feeling งานก็ออกมาประมาณนี้เท่ๆ cool ๆนะครับ ใครที่ชื่นชอบงานสักนะครับ สามารถติดต่อได้นะครับ ฝากงานร้านสัก Fotattoo ด้วยนะครับผม